ต่อไปนี้ถึงเวลา ที่เรา จะปฏิบัติ จิตภาวนา เราได้กระทำมาทุกวันทุกวัน เพื่อเป็นเครื่องอบรมบ่มนิสัย ให้เป็นปัจจัยน้อมนำ น้อมนำไปในทางที่ดี เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตัวของเราเอง การทำความดี ให้ถูกต้อง ตรงตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สมควรอย่างยิ่ง ที่เราทั้งหลายที่ต้องการความสุข ต้องการความสงบ ต้องการออกจากทุกข์ ไม่มีการออกจากทุกข์ใดๆ ที่สำคัญ เหมือนกับการสร้างความดี แม้ในอดีต ผู้ที่ได้ความสุขล้วนจะเป็นผู้ประพฤติดีทั้งนั้น ไม่มีใครประพฤติ ชั่วแล้วได้ความสุข ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานไม่มี เมื่อเราทราบชัดอย่างนี้แล้ว เราก็มุ่งมั่นทำแต่ความดี ไม่ต้องลังเลใจสงสัยในจิตในใจ ว่าเราทำนี่จะได้รับผลไหมหนอ เราจะได้ความดีไหมหนอ มัวแต่ลังเลใจมัวแต่สงสัยในจิตในใจ กาลเวลาหมดไปหมดไป ผลที่สุด เราก็ไม่ได้อะไร เพราะเราไม่ได้ตัดสินใจให้แน่วแน่ และประพฤติปฏิบัติลงไป การทำความดีนั้นไม่ใช่เราคิดทำเอง โดยไม่มีเหตุมีผลโดยไม่มีเยี่ยงอย่าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเนติแบบฉบับเป็นบรม ครูของเรา ที่ท่านได้เป็นพระศาสดาเอกในโลก ได้เพราะทำ พระองค์ทำความดี ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยจิตใจ เสมอตลอดมา ความดีจึงปรากฏขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ในพระองค์ ตรงกันข้ามกับบุคคลที่ทำไม่ดี สร้างความทุกข์ใส่ตัวเองแล้วก็สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น สร้างความไม่สงบสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสื่อมเสีย หลายอย่างด้วยกัน ทั้งหมดนี้ล้วนจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้น ทำไมจึงการกระทำอย่างนั้นสิ่งที่ไม่ดี เพราะทุกคนไม่ชอบผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำเช่นนั้น การกระทำเช่นนั้นจึงได้จัด ในหมู่ในหมวดในทางที่ไม่ดี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์พยายามละ <coughs> และ แนะนำสั่งสอนสาวก ให้ละด้วย เราทั้งหลาย <coughs> การปฏิบัติความดี <coughs> ด้วยจิตภาวนานี้ก็คือเพื่อห่างจากสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง เพราะตัวเราคนเดียว กายก็มีกายอันเดียว เมื่อกายของเรามาทำความดีแล้วเราก็จะกลับเหินห่างจากสิ่งที่ไม่ดี วาจาของเราเมื่อเราพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์เป็นคำวาจามั่นคง เป็นวาจาที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจด บัณฑิตทั้งหลายนิยมชมชอบ เมื่อเราพูดแต่ดีแล้วสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์เราก็ไม่ได้พูดก็ชื่อว่าเราห่างจากสิ่งที่ไม่ดี เมื่อจิตใจน้อมนึกระลึก สิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้เกิดสติเกิดปัญญา เกิดศรัทธาเกิดความเพียรพยายาม ล้วนแต่ ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตัวของตัวเองเท่ากับเราก็ไม่ได้ไปคิดในเรื่องที่ชั่ว แต่เรื่องที่มีโทษเมื่อเราคิดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ เมื่อเราก็ทำความดีอยู่อย่างนี้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ล้วนแต่อยู่ด้วยดี ชีวิตที่ผ่านมาหมดไปแล้วก็หมดไปด้วยดี ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติไม่ลดละความดีของเรา ยิ่งงอกงามเจริญเพิ่มเติมขึ้นอีกตามลำดับ เราสามารถจะมีกำลัง เอาชนะสิ่งที่ ไม่ดี อันเป็นเหตุให้ขัดขวางความดีได้ เพราะเหตุนั้นการทำความดีจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เราควรศึกษาให้เข้าใจชัดให้เห็นแจ้ง ตามหลักแห่งความจริงและก็มุ่งมั่นปฏิบัติ โดยสัจจะ จึงจะรู้ของจริงจึงจะได้ประสบความจริง เพราะคำว่าเป็นธรรม มีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่จิตของเราเมื่อยังไม่เป็นธรรมแล้วถึงธรรมมีอยู่เราก็อ่านไม่ออกเพราะเราไม่ได้ศึกษา เหมือนผู้ไม่ได้ศึกษาตัวหนังสือ ไม่ได้ศึกษาภาษาต่างๆ เขาใช้ได้ทั้งทั่วโลกแต่เราไม่ได้ศึกษาแล้วเราก็พูดไม่ได้อ่านไม่ออก ถึงมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี ความสุขมีอยู่แต่เราไม่ได้ศึกษาให้ถูกต้องเราก็ไม่ได้รับผล จากสิ่งที่มีอยู่คือความสุขไม่ได้เป็นสมบัติของเรา เลยเป็นสมบัติเลื่อนลอยอยู่อย่างนั้น ไม่เกิดประโยชน์แก่บุคคลผู้ไม่รู้จัก บุคคลผู้ไม่ศึกษา มรรคผลธรรมวิเศษ ถึงมีอยู่ก็ตาม เมื่อเราไม่ได้ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ ไม่ประกอบให้ปรากฏขึ้นเป็นสมบัติของเราแล้ว เหมือนกับไม่มี ไม่ ได้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ พระพุทธเจ้าเท่านั้นพระอริยเจ้าเท่านั้นท่านเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ จากธรรมะซึ่งเป็นของจริงเป็นสิ่งที่มั่นคง ท่านได้รับประโยชน์จากธรรมะเหล่านั้น ท่านก็ได้พ้นจากทุกข์เพราะอาศัยรู้ธรรมสิ่งเหล่านี้ อาศัยปฏิบัติธรรมมันเป็นความจริงนี้ ธรรมที่เป็นความจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ถึงแม้ว่าท่านสอน อยากย้ายหลายในหลายอย่าง มีประการต่างๆก็จริงแหละ แต่ถ้าหาก เราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเอามาทั้งหมด เหมือนกับเราบริโภคอาหารหรือเหมือนกับเรา ต้องการยาบำบัดโรค ซึ่งเภสัชกรเขาแต่งไว้หลายขนาดหลายอย่างด้วยกัน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเหมาร้าน ยานั่นมาบริโภคให้หมดให้ร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ให้มั่นคง ดีไม่ดีก็เป็นอันตรายโดยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะบริโภคยาเพื่อบำบัดโรคจะต้องศึกษาโรคศึกษายาให้แน่ชัด แล้วเอามาใช้ให้เหมาะสม ให้พอดีกับโรคพอดีกับยาก็ย่อมได้รับประโยชน์ การปฏิบัติก็เช่นเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องเหมาพระไตรปิฎก ให้เหมาะสม แก่จริตนิสัยของเรา ให้รู้จักนิสัยของเรา ให้รู้จักอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา อารมณ์ส่วนกิเลสส่วนไหนเบาบางส่วนไหนหนาแน่นส่วนไหนเราจะ เอาทำอย่าง ส่วนไหนมา กำจัดมาระงับ เราก็เลือกเอาให้เหมาะสมพอดีพองาม ก็จะได้รับประโยชน์ จากการประพฤติการปฏิบัติ ไม่ต้องเสียเวลา เพราะเหตุนั้นท่านจึงสอนให้ตรวจตราพิจารณาดู อารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา อารมณ์ในส่วนที่ไม่ดีก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในใจดวงนี้ อารมณ์ที่ดีสิ่งที่ดีก็สามารถที่เกิดขึ้นได้ในจิตใจดวงนี้ เมื่อทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันมีอยู่อย่างนี้แล้ว จำเป็นเราจะต้องศึกษาและเลือกดูหน้าตาให้ชัด บางทีอาจจะเราเข้าใจผิด เอาเป็นของของแท้อาจจะเข้าใจว่าเป็นของเทียมก็ได้ ของเทียมอาจจะเข้าใจว่าเป็นของแท้ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูนานๆดูเหตุดูผลให้แน่นอน ให้แจ้งชัด เมื่อเราเห็นเหตุ เราจะทำเหตุเราจะพูดเราก็ต้องตรวจดูดูถึงผล เราจะทำกรรมใดๆจะลงมือทำเราก็ต้องตรวจพินิจพิจารณา ถึงผลที่จะเกิดขึ้น เราจะปฏิบัติทางจิตใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้ทั้งเหตุทั้งผลแล้วเราปฏิบัติ มีศรัทธาเชื่อมั่น มีความเพียรพยายาม จิตตั้งมั่น มีความระลึกไม่ลดละ มีปัญญาสอดส่องตรวจตรองแก้ไขไปตามระดับ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้รับความสงบได้รับความสุขตามเป้าหมายที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจไว้ ไม่เป็นสิ่งเหลือวิสัย พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้นพระองค์สอนพอดีแล้ว แต่เราผู้มาใช้ไม่รู้จักประมาณในการใช้ไม่รู้จักพอดี ถ้าเรารู้จักมาใช้พอดีให้เหมาะสมแล้วก็ย่อมมีประโยชน์แก่ทุกทุกคน เหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์ในช่างที่เขาทำพอดีพอดีแล้ว ท่อนเหล็กชนิดไหนมันก็หมุนไปได้เดินไปได้ ไม่ว่าท่อนไหน เหมาะสมในตามรูปร่างลักษณะของมันแล้วมันก็สำเร็จประโยชน์ จะใช้ไปในทางที่กำหนดเวลาก็ตรงกับเวลาทั้งจะใช้ในประเภทไหนๆก็ให้เหมาะสมในพอดีในประเภทนั้นๆก็ได้สำเร็จประโยชน์ ฉันใดการอบรมฝึกฝนจิตใจกิเลสจะหนาแน่นสักเท่าไรก็ตาม ไม่เหลือวิสัยที่สติปัญญา ศรัทธาความเพียรพยายามของเรา ที่จะทำไม่ได้ เพราะมีผู้ทำได้แล้ว เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน กิเลสก็มันไม่ใช่ว่ามัน ฉลาดแค่ไหน ลึกลับมาจากไหนมันก็แสดงออกมาในจิต มันก็มีขึ้นในจิตไม่ได้มีบนฟ้าบนอากาศที่ไหนเราไปไม่ถึง มันมีอยู่ในกายในจิตของเราเนี่ย เมื่อกายมีอยู่เราก็สามารถที่จะรู้ได้ ถ้าเราศึกษา เมื่อจิตมีอยู่เราก็สามารถจะรู้ได้เพราะพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ศึกษาเท่านี้เอง พระองค์ไม่ได้เที่ยวไปศึกษาที่ไหนแต่พระองค์ก็สามารถเป็นโลกวิทู พระองค์รู้แจ้งถึงโลก พระองค์ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์ยานพาหนะไปเที่ยว ประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้ไปเที่ยวจักรวาลนั้นไปเที่ยวจักรวาลนี้เปล่า พระองค์นั่งอยู่ในที่แห่งเดียวเท่านั้น พระองค์ยังสามารถระลึก ทั้งในปัจจุบันทั้งอดีต อย่าว่าแต่โลกนี้ แม้บุพเพ แต่ชาติปางก่อนถอยหลังร้อยชาติอสงไขยชาติ ก็สามารถที่จะรู้ได้เห็นได้ แม้แต่อนาคตข้างหน้าพระองค์ก็สามารถรู้ได้ตามความเป็นจริง ไม่เคลื่อนคลาด ว่าสัตว์ทั้งหลาย ผู้เกิดมา ทำกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมประพฤติประกอบไปด้วยความสุจริต มี ศีลธรรม มีศรัทธา อันชอบมีความเพียรอันชอบ เป็นสัมมาทิฏฐิ รู้จักคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความเคารพนบนอบในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รู้จักคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เป็นคนมีกายอันสะอาดมีวาจาสะอาดมีจิตใจสะอาด เมื่อละขันธ์คืออัตภาพอันนี้ไปแล้ว ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เป็นจำนวนมาก บุคคลผู้มีกายทุจริตวาจีทุจริตมโนทุจริต เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถือมั่นในมิจฉาทิฏฐิ ไม่เคารพต่อบุคคลที่ควรเคารพไม่บูชากับบุคคลหรือวัตถุที่ควรบูชา มีความโลภครอบงำมีความอิจฉา ริษยาอยู่ประจำในจิตใจอยู่ตลอด บุคคลนี้เมื่อละแล้วไปสู่ทุคตินรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ตกทุกข์ได้ยาก พระองค์เห็นชัด สัตว์ทั้งหลายที่ตกนรกก็ดีไปเกิดเดรัจเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีหรือไปเป็นเปรตก็ดีพระองค์เห็นด้วยธรรมจักษุด้วยตาอันสะอาดบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีอะไรสงสัย เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้เที่ยวที่ไหนพระองค์ก็รู้ในใจนี่เอง เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีขึ้นในใจ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายใจนี้ควรฝึกใจนี้ควรอบรม เมื่อเราอบรมดีแล้วนำประโยชน์สุขมาสู่ตัวของเรา ที่เราทั้งหลายได้พยายาม ตั้งใจอบรมมาตามลำดับแต่ทำมาแล้วควรจะทำต่อไป ถ้าเราทั้งหลายทำไม่ลดละพยายามทำติดนอกต่อเนื่องกัน จิตใจของเราจะต้องฉลาดแน่นอน เหมือนกับเราพยายามเรียนหนังสือแล้วฝึกหัดวิชาการงานทางโลก แรกๆเราก็ทำอะไรไม่เป็น เมื่อเราฝึกฝึกไปแล้วจิตใจก็ย่อมฉลาด เพราะฉะนั้น ที่เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์ดีหนักหนาแล้ว มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ที่พูดกันรู้เรื่อง สามารถปฏิบัติได้พระองค์ก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ก่อนจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าจึงได้เป็นพระอรหันต์ จึงสามารถจะศึกษาปฏิปทาปฏิบัติให้สิ้นกิเลส แล้วพระองค์สั่งสอนมวลมนุษย์ เป็นผู้ จรรโลงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ไว้ ก็อยู่ในโลกมนุษย์นี่เองมนุษย์นี่เองเป็นผู้ รับทายาทศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ ไม่ใช่อื่นไกลก็พวกเรานี่แหละเป็นมนุษย์เราก็พวกเรานี่แหละควรฝึกได้ปฏิบัติได้ ศึกษาได้ พวกเรานี่จะทำให้สงบได้ให้มีความสุขได้เมื่อเราทำ ไม่ดียังทำได้เราทำดีจะทำไม่ได้หรือ เมื่อวุ่นวายก่อกวนมันก็วุ่นวายได้เราจะสงบไม่ได้หรือ เราจะปฏิบัติให้มันตรงกันข้ามสิ ที่กับสิ่งที่ไม่ดี พิจารณาให้ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไม่ดี เพราะสิ่งที่ไม่ดีนั้น จะเข้าใจว่า มันมีอุปการะคุณเป็นมิตรแก่เรา เราถือว่าสิ่งที่ไม่ดีนี่เป็นทุกข์ภัยที่เราควร หลีก ควรละควรเว้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา สิ่งที่ไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรมก็ดี ไม่ว่าทางทวารไหนก็ตาม เมื่อบังเกิดแล้วไม่ใช่เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เกิดเพื่อแผดเผาให้คนทั้งหลายได้ทุกข์ได้ความเดือดร้อน ส่วนความดีทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี เมื่อบังเกิดแล้วบังเกิดเพื่อความสุข เพื่อประโยชน์เกื้อกูล แก่บุคคลนั้นด้วยเกื้อกูลแก่โลกด้วย เพราะฉะนั้นการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าการบังเกิดขึ้นของพระธรรมการบังเกิดขึ้น ของพระอริยสงฆ์จึง เป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลความสุข แก่สาธุชนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เราทั้งหลายที่ได้ มาพบ ประสบได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติ นับว่าเป็นบุญญาลาภอย่างประเสริฐ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้เสมอไปทุกครั้งไป ไม่ใช่ว่ามีทุกแห่งทุกหนมีเป็นบางส่วนบางจุดเท่านั้น แล้วก็มีเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น แม้แต่คำว่าพุทโธพุทโธไม่ใช่ว่าได้ยินแต่ ประจำโลกทุกกาลทุกสมัยเมื่อไหร่ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้บังเกิดขึ้นในโลกและวางศาสนาไว้แล้ว คำแม้แต่คำว่าพุทโธก็ไม่เคยได้ยิน ธัมโมก็ไม่เคยได้ยินสังโฆก็ไม่เคยได้ยิน ศีลสมาธิปัญญาก็ไม่เคยได้ยิน เมื่อไม่เคยได้ยินแล้วจะปฏิบัติอย่างไรมันก็เหมือนสัตว์ ไม่รู้จักอะไรอย่างนั้นนะเพราะสอนกันไม่มีใครจะสอนใคร ไม่มีใครจะบอกใคร เพราะไม่มีใครรู้ ต่อเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรากฏ ขึ้นแล้วในโลกพระธรรมก็จึงปรากฏพระสงฆ์ก็ปรากฏ แท้จริงพระธรรมก็มีอยู่ก่อนแล้วแต่มันยังไม่ปรากฏ เพราะไม่มีผู้ ฟื้นฟูขึ้นมา ตกแต่งเอามาให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้น พึงเข้าใจว่า ปัจจุบันนี้ที่เราเกิดมานับว่า เป็นผู้มีโชคดี อย่าให้ความดีนี้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ แต่ละวันละวันควรตั้งใจประกอบให้ผ่าน ให้สิ่งที่ ผ่านไปก็ผ่านไปด้วยดี ชีวิตของเราที่ยังเหลืออยู่ก็ให้ได้คุณธรรมคุณสมบัติ ความดีที่เราทำไว้ในใจไม่ได้หมดไปด้วยตามเดือนปี ตามกาลเวลา เหมือน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่ธาตุขันธ์กาลเวลาหมดไป นานไปสองพันกว่าปีแล้ว ความดีที่พระองค์ได้ทำไว้คือศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ล่วงไป ไม่ได้หมดไป ยังเหลืออยู่ให้เป็นมรดกตกทอดถึงพวกเราทั้งหลาย ได้ศึกษาปฏิบัติฝึกหัดอบรม เพราะเหตุนั้น พึงมั่นใจในความดีที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ ว่าไม่ได้หมดไปตามกาลเวลา ยิ่งปฏิบัติเห็นสัจจะความจริงเท่าไหร่แล้วเป็นสิ่งที่มั่นคงและเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลาถ้าเรารู้จัก แต่ถ้าเราไม่รู้จักแล้วถึงมีอยู่มันก็ไม่มี มันก็ไม่เห็น เพราะไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายตั้งใจศึกษา ของจริงอย่างประเสริฐไม่ได้อยู่ที่อื่นไกลอยู่ในใจของเรา ทุกข์ก็เป็นของจริงอย่างประเสริฐไม่อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้รู้ตัวที่ไหนก็รู้อยู่ที่นี่ ท่านอ่านอยู่ที่นี่อ่านทุกข์อ่านสมุทัยก็มีอยู่ที่นี่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแต่จิตใจของเรา อบรมให้แน่วแน่ผ่องใสโดยศรัทธาเลื่อมใสได้รับความสงบแล้วเราจะมองเห็นชัด จะรู้ชัดตามระดับ ในธรรมที่เราจะต้องรู้ต้องเห็น เป็นประทีปคอยส่องดูสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเราก็จะได้ ลบหลีก และได้เจริญในสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ตั้งใจสอดส่องธรรมวิจยะคือส่องธรรม ถ้าพูดถึงธรรมแล้วก็ต้องพูดถึงใจด้วย เพราะธรรมไม่ได้เกิดนอกใจ มีใจถึงก่อนสำเร็จด้วยใจเพราะฉะนั้นเราก็ส่องดูใจ เมื่อเราเห็นใจก็เห็นธรรมเมื่อเราเห็นธรรมก็เห็นใจอยู่ในที่นั่น เพราะฉะนั้นพยายามระลึก เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของละเอียดถ้าเราไม่ระลึกไว้เราก็ไม่เห็น ถึงมีอยู่ก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ต้องอาศัยความระลึกขึ้นมา จะเป็นนะพุทโธพุทโธเราก็ระลึกรู้อยู่ตามลำดับ สติก็ปรากฏขึ้นมาความรู้ตัวก็ปรากฏขึ้นมา สุขทุกข์ที่มีอยู่มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็จะได้รู้ อารมณ์หยาบละเอียดมีอยู่ในจิตใจเราก็จะได้รู้จิตใจคอยสงบละเอียดสบายตามลำดับ เราก็จะได้รู้ความสบายจะได้เห็นความสบายชัดขึ้นในจิตใจของเรา เราก็จะได้เป็นเครื่องเปรียบเทียบว่า เมื่อจิตของเราที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินั้นเป็นอย่างไร เมื่อเราระลึกพุทโธพุทโธไปแล้วความรู้สึกเป็นอย่างไร นั่น ก็เราแน่นอนเหลือเกิน จะต้องจิตใจของเราจะต้องละเอียดจะต้องเบาจะต้องสบายกว่าที่เราปล่อยจิต ให้มัวเมาเลื่อนเล่อไปอย่างเรื่องอื่น เรามีความรู้ตัวมากขึ้น มีความเห็น ในส่วนผิดก็มีความเห็นชัดขึ้นในส่วนถูกก็มีความเห็นชัดขึ้น เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ผิด มีศรัทธาที่จะปล่อยที่จะวางที่จะละ ในส่วนดีก็มีศรัทธาที่จะเจริญที่จะเพียรพยายามเจริญ สร้างความเพียรขึ้นมา เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายามตั้งใจเอาต่อไปนี้จะหยุดการอธิบาย เพื่อให้เราทั้งหลายจะได้ส่อง ธรรมวิจยะส่อง ดูธรรมของเราพุทโธพุทโธรักษาอยู่อย่างนั้นให้พอดีพองาม คำว่าพอดีนี่เราก็รู้จัก แต่งให้มันพอดีในใจของเรา ให้มันสงบให้มันเบามันสบายตามระดับ อย่าให้มันเกินส่วนเกินส่วนไหนเราก็เอาออกไม่เอา ให้เหลือแต่พอดี ที่มันเกิดความสบายขึ้นมาเกิดความสงบขึ้นมา ถ้ามันจะง่วงมันไม่พอดีแล้วนะ เออมันน้อมมันหนักไปทางขี้เกียจ ไม่สนใจจะทอดทุระ เราก็สร้างความขยันเอาใจใส่ขึ้นมา ตั้งมั่นขึ้นมา ถ้ามันจะฟุ้งซ่านมันก็ไม่พอดีอีกละ เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม ให้รู้ตัวให้มาก ระลึกอยู่โดยเฉพาะภายในให้รวมเข้ามาโอปนายยิกธรรมคือน้อมเข้ามาให้มากอยู่เฉพาะ ในใจของเรา สอดส่องเพ่งเล็งตั้งจุดลงตรงนั้น รักษาให้พอดีพอดีแม้แต่ลมหายใจก็พอดีนั่งความรู้สึกก็พอดี ถ้าเราทำความพอดีไว้ในใจได้แล้ว ใจก็จะรู้สึกเบารู้สึกสบายละเอียดสงบไปตามลำดับ เอาต่อจากนี้ไปตั้งใจ ทำให้